ขึ้นมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมาได้ไหมครับ
เห็นบ่ นั่น
มาเร็ว มาเร็ว อ้าว เธอขึ้นมาแล้ว เธอจะไปยุ่งอะไรกับน้องเขาล่ะ ถอย เธอน่ะถอย มา มา ขึ้นมาลูกมา
นั่น เห็นบ่ มันเอาขาเกาะ นั่น นั่น
อุ้ย นั่น เก่งครับ เก่ง เก่ง เก่งมาก เก่งมาก มา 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 ขึ้นมาหาแม่มา ขึ้นมาหาแม่นะครับ อุ้ย ครั้งแรกค่ะ มา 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 มาลูกมา อุ้ย เก่ง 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 เฮ้ย เก่งอีหลี เอ้ย เก่งจังเลย แต่ก่อนน้องไม่สบายค่ะ น้องไม่สบาย น้องขึ้นบ้านไม่ได้ เพิ่งจะขึ้นครั้งแรก เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ มา มา มาลูก มา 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 อุ้ย มา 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 ขึ้นมาหาแม่มา มา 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 โอ้ย โอ้โห เก่งจังเลย เก่งมากครับ เก่งมากครับ ไม่ต้องไปมองเขา <laughs> ไม่ต้องไปมองเขา เขาเห่าอยู่ที่ไหนไม่รู้ เออ เออ โอ้ย เขาเห่าอยู่ที่บ้านเขานู่น มา มา มาหาแม่ดีกว่า มาหาแม่ดีกว่า มา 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 ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ